คุณพ่อคุณแม่ลองออกไม้ออกมือออกนิ้วตามลูกๆดูนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพบความขัดแย้งกับตัวเองลองดูนะครับถ้า คุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะรับชมแล้วเด็กพร้อมที่จะโชว์หรือยังครับลูก ว้าว เสียงตบมือไม่มากำลังใจก็เลยไม่มาเลย โอ้ลูกตะโกนพร้อมอยู่สองรอบคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งงงอยู่ครับ ลูกฉันกำลังจะโชว์อะไรถ้าพร้อมแล้วพนมมือขึ้นมาสวยๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะพร้อมกันครับณโอกาสจากนี้ไปเตรียมรับชมการโชว์จินตคณิต บวกลบเลขหนึ่งหลักด้วยสัญลักษณ์นิ้วมือจากน้องๆชั้นป หนึ่ง เด็กๆพร้อมแล้ว เตรียม คุณพ่อคุณแม่ลองทำดูอะไรคือเตรียมนะครับ เตรียมตั้งแต่กระบวนการเตรียมเป็นการสร้างสมาธิเด็กโดยไม่ต้องทำสมาธิคุณพ่อคุณแม่ลองฝึกแล้วเก็บไปฝึกที่บ้านจะช่วยลดเวลาในการเล่นโทรศัพท์การดู ติ๊กต็อก ลงนะครับเด็กๆครับเตรียม เซตศูนย์ แค่สั่งว่าเซตศูนย์เด็กเขาจะไปโดยอัตโนมัติเด็กกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ได้ยินแค่เซตศูนย์โยนทิ้งตั้งหนึ่งสองสามทันทีครับ ผมลองกับลูกชายผมมาแล้วครับแค่ได้ยินคำว่าเซตศูนย์หนึ่งสองสามโยนโทรศัพท์เลยเป็นอัตโนมัติเด็กๆพร้อมแล้วนะครับขออีกรอบหนึ่งพร้อมกันเสียงดังฟังชัดเตรียม เซตศูนย์ โชว์การนับให้คุณพ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห มือสองข้างนับได้ถึงร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับสิ่งที่เด็กจะโชว์ต่อไปนี้วันนี้นับถึงสิบแต่ภายในเทอมนี้เด็กจะสามารถใช้มือสองข้างนับเลขถึงหนึ่งร้อยบวกลบได้ คุณพ่อคุณแม่ครับถ้าคุณพ่อมาเตรียม เซตศูนย์ บวกสองบวกสองบวกห้าลบสี่ลบห้าเซต เยี่ยมมากเอาดีๆนะเมื่อกี้ครูผิดนะครูขออภัยด้วยครับเดี๋ยวต่อไปเอาให้เต็มที่นะมาเตรียม เซตศูนย์ บวกสองบวกสองบวกห้าลบสี่ลบห้าบวกหกบวกหนึ่งบวกอีกสามลบสี่ ลบห้า บวกเก้า ลบสองลบสองลบห้าบวกหกบวกอีกหนึ่งบวกอีกสองเซต ขอเสียงตบมือดังๆให้หน่อยครับ สิบแปดชุดตัวเลขครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เด็กแค่เรียนซัมเมอร์